สวัสดีค่ะ Good morning everybody นะคะเช้ามากกะเว้าพื้นคนรถพี่น้อง สิเว้าพื้นหยังอ๋อต่อเนื่องจากรายการทีวีเมื่อวานพี่น้อง เขาก็เขียนบทสัมภาษณ์ไปตามพื้นฐานเขาเนาะเขาก็ถามว่า อะไรนะ สินสอด7หลักเลยเหรอ อะไรอย่างนี้ได้ข่าวว่าสินสอด7หลัก แล้วผู้ชายก็พูดว่าอ้อมครับ แสนครับว่าสันฉันก็งงเอ้า7หลักมันเป็นแสนได้สาว7หลักมันเป็นล้านนางคงสิเขินแหละพี่น้อง แต่ว่าไปดูแบบไอเขาเอ่นมาอย่างเขินหรือว่าตัวเองไม่ได้จัดเองก็เลยไม่รู้ตัวเลขว่าเท่าไหร่ คือเขาโปะมาให้แบบว่าเออเลิศๆเก๋ๆเนาะเพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนจัดแหมอัน700,000ครับ อันเงินล้านนั่นคือพอเป็นคนขอล้านหนึ่งแต่ว่าเงิน700,000สิเอาไปว่างปงเป็นค่าไอ้มันนั่นเป็นเงิน700,000ที่เขาเฮ็ดงานมาครอบครัวเขาเก็บสะสมมาบืยบืยอันเทิงเว้าเทิงอยากอายเนาะแต่ก็อยากได้แสงได้อยากได้สีสันนั่นล่ะก็เลยเว้าเออข่อยมาอยู่ไสพี่น้องข่อยสิเดินทางเนาะจ้ะข่อยสิเดินทางข่อยก็เลยทำคลิปก่อนความเขินของคน แต่ว่าจะเขินอยู่เหรออะไรไหนได้ข่าวว่าได้เสียเงินไปออกรายการเหรอไอ้ได้ข่าวว่าเสียเงินไปออกรายการเหรอเขาก็ยังไม่ดูรายละเอียดเนาะเออข่อยบ่คำหยังข่อยคำแต่ว่า7หลักเท่ากับแสน ตลกอ่ะ ตลก แล้วดูฟ่อนเงินด้วยค่ะ ฉันนับแล้วจ้ะ10จ้า ทำอะไรอะโป๊ะตลอด ขณะนี้เวลา6 โมงเช้าเด้อพี่น้องข่อยสิเดินทางไปสนามบิน ขึ้นมาเหมามอยนิดนึงนะคะเนาะอือถ้าเบิ่งว่านางสิโปะหยังมาอีก โอ้ย ฉันละงึดละนายงึดนายของความตอแหลของมนุษย์มาน่าระวะผู้บ่าวทักทายจ้ะผู้บ่าวทักทายชราขนาดนี้ก็มีคนทักทายอยู่นะ อันมาอันตื่นเช้ามากเอาอันกินเบียร์แล้วก็เว้าพื้นคนโลดนี่แหละพี่น้องเมียฝรั่งว่างงาน อันซับมาดำหน่อย เมียฝรั่งหน้าว่างงานนางเว้าแวะแวะบ่ว่างงานจังได๋ข่อย holiday 5มื้อพุ่นพี่น้องข่อยกำลังสิเดินทางไปสนามบินนะคะ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศสนามบินมาให้เบิ่งไปเบิ่งอีกว่าเขาสิโปะหยังข่อย5มื้อข่อยบอกเลย5มื้อข่อยว่างเต็มที่นะคะเว้าพื้นเต็ม steam นะคะ คลิปนี้ก็จังได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้ออาจสิสั่นนิดนึงพี่น้องเศร้าอยู่ สมองว่าให้ได้เฮ็ดงานเอาเบียร์เข้าหัวก่อน เอาเบียร์เข้าหัวนิดนึงนะจ๊ะขออนุญาตเอาเบียร์นะ ไปอันเป็นเบิ่งหน้าปกข่อยเด้อข่อยเอาอันเงินลงให้เบิ่งเด้อก็วันที่บอกว่าตะกอน่ะ รับขันใช่ไหมตะกอรับขันน่ะ 10 ฟอนเท่ากับ1 ล้าน ไม่ใช่700,000ตัวเองไม่ได้จัดการเองตัวเองก็เลยไม่รู้หรือเปล่าสาว เออ อุ๊ย มีดอกไม้มาด้วยลืม <laughs> ก็ช่างหัวมันไปอย่างนี้แหละค่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนสักที่นะคะ ว่าเลยาหามื้อนี้เลยาสิไปเว้าพื้นคนอยู่ใส จะพาไปดูอะไร จะพาไปพูดพื้นคนที่ไหน holiday 5 วันจะปิดร้านเลยจ้ะ สวยๆนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูเข้ามาติดตาม ผู้ลางคนอาจสิว่า เอ้ย อย่าไปเว้าเรื่องของเขาบ่คือบ่คือ สาระแหน่นะคะ ผู้เพิ่นมักก็มี ผู้เพิ่นบ่มักก็มี เออเฮ็ดบ่มีคนเบิ่งไผสิเฮ็ดแม่นบ่จ้า เออ ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็กด แต่ผู้ใดคอมเมนต์ดราม่ามาข้อยก็สวนนะจ๊ะ เลยานะจ๊ะ นะจ๊ะ ไม่ได้แคร์นะ ก็แคร์อยู่ ขอบคุณนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย